สวัสดีเพื่อนๆทุกคน มาต่อในซีรีส์นี้เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับ jenhair ซึ่งเป็นบริษัทส่งออกผลิตภัณฑ์เส้นผมอันดับหนึ่งในประเทศเวียดนาม โดยมีโรงงานขนาดใหญ่ถึง หนึ่งหมื่น ตารางเมตร การจัดการและการตรวจสอบอย่างละเอียดนั้นถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเพื่อช่วยสร้างผลิตภัณฑ์ของเรามีคุณภาพที่ดีและโดดเด่น นอกจากนั้นเพื่อรับรองความยาวได้เท่ากันและขจัดจำนวนเส้นผมเล็กในสินค้าแต่ละชิ้น พวกเราได้จัดทำผมแต่ละมัดอย่างระมัดระวังและละเอียด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการคัดแยกผมเส้นเล็กออกได้ทำด้วยมือโดยช่างที่ชำนาญการและมีประสบการณ์ทำงานมาหลายปี นอกจากนี้พวกเรายังใช้เครื่องชั่งอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้มั่นใจถึงน้ำหนักของเส้นผมแต่ละมัด ดังนั้นจึงทำให้ผลิตภัณฑ์มีความแม่นยำทั้งด้านปริมาณและคุณภาพอย่างสม่ำเสมอเมื่อถึงมือลูกค้า หากต้องการผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์แบบที่ไร้ที่ติ โปรดติดต่อกับ jenhair Vietnam ทันทีนะคะ